กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพิพิธ รัตนรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2พรรครวมไทยสร้างชาติ กับผมขอเสนอท่านประธานเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรมีมติแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวงฉบับที่ 43 ปี พ.ศ. 2537 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน ปีพุทธศักราช 2497 ข้อ 14 วงเล็บ 3 ซึ่งได้กำหนดเงื่อนไขเมื่อออกโฉนดที่ดินสำหรับพื้นที่เกาะ ที่ไม่มีเอกสารการครอบครองสค1ใบจองใบเหยียบย่ำหนังสือรับรองการทำประโยชน์โฉนดตราตรองได้ทำประโยชน์แล้วครับท่านประธานปัญหาที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่กับผมรับผิดชอบจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขต2ประกอบด้วยอำเภอเกาะสมุยอำเภอเกาะพะงันตำบลเกาะเต่าและอำเภอกาญจนดิษฐ์ตลอดจนอำเภอดอนสักซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกิน เป็นพื้นที่เกาะมีประมาณ2อำเภอคืออำเภอเกาะสมุยและอำเภอเกาะพะงันและตำบลเกาะเต่าและเกาะในอำเภอดอนสักและอำเภอกาญจนดิษฐ์ที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเอกสารในเรื่องเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินเหมือนกันครับท่านประธานท่านประธานครับการออกหนังสือสำคัญในการแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินหรือที่เรียกว่าโฉนดที่ดินสามารถออกได้2วิธีครับท่าน 1การเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินโดยรัฐเป็นผู้ดำเนินการในการออกโฉนดที่ดินให้แก่ประชาชน ตามมาตรา 59 และ 50 ตามมาตราโทษครับตามมาตรา 58 และ 58 ทวิตามประมวลกฎหมายที่ดิน 2 การออกโฉนดที่ดินเฉพาะรายโดยเจ้าที่ดินยื่นคำขอ รังวัดออกโฉนดที่ดินด้วยตนเองได้2กรณีกรณีที่มีหลักฐานสำหรับที่ดินตามมาตรา 59 และกรณีไม่มีหลักฐานสำหรับที่ดินตามมาตรา 59 ทวิครับท่าน จากข้อ2ครับท่านประธานจะเห็นได้ว่าการออกหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ที่ดินในโฉนดที่ดินกรณีที่ไม่มีหลักฐานสำหรับที่ดินตามประมวลกฎหมาย 59 ทวิตามประมวลกฎหมายที่ดินนั้นคือผู้ที่ครอบครองที่ดินมาก่อนใช้บังคับประมวลกฎหมายที่ดินโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์สำหรับที่ดินคือการไม่ได้แจ้งการครอบครองสก1ตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินที่สำคัญกว่านั้นครับเมื่อมีการออกกฎกระทรวงฉบับที่ 43 ปีพ.ศ. 2537 มากำหนดหลักเกณฑ์ในการออกโฉนดที่ดินโดยข้อ 14 วงเล็บ 2 และวงเล็บ 3 ของกฎกระทรวงมีออกโฉนดที่ดินสำหรับที่เกาะ ซึ่งไม่มีหลักฐานการแจ้งครอบครองที่ดินท่านประธานครับตั้งแต่ปีพระราชบัญญัติออกโฉนดที่ดินรศ. 122 เป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันได้มีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายที่ดินเมื่อปีพ.ศ. 2497 ได้ออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินมีหลายแบบด้วยกันครับท่านเช่นใบจองหนังสือรับรองการทำประโยชน์และโฉนดที่ดินแต่อย่างไรก็ดีครับท่านส่วนหนึ่งมาจากรัฐเองไม่สามารถออกหนังสือ แสดงกรรมสิทธิ์ในที่ดินให้ทันต่อความต้องการของประชาชนได้ครับท่าน แต่ประชาชนมีปัญหา ในการเดินทางไม่มีเครื่องมือในการสื่อสารไม่เข้าใจในการครอบครองที่ดินและการทำประโยชน์ในที่ดินของตนเองหรือแม้กระทั่งการอ่านออกเขียนได้ซึ่งทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ในที่เกาะนั้นไม่สามารถมีเอกสารสิทธิ์ได้แต่เดิมผนวกกับการเดินทางในอดีตนั้นไม่สะดวกรวดเร็วเหมือนปัจจุบันครับ ชีวิตก็แตกต่างจากปัจจุบันด้วยครับท่านประธานครับหากย้อนหลังไปปีพ.ศ. 2431 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุลจอมเกล้ารัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงเสด็จประพาสพื้นที่เกาะพะงันครั้งแรกและพระองค์ทรงเสด็จต่อเนื่องถึง 14 ครั้งครับท่านรวมไปถึงพระราชทานน้ำตกไว้3แห่งด้วยกันครับท่านเช่นน้ำตกธารพาสน้ำตกธารประเวศและน้ำตกสารเด็จมีหลักฐานจารึกพระบรมพิไทยทุกครั้งสิ่งที่กับผมได้กล่าวนั้นแสดงว่าพื้นที่เกาะ มีประวัติศาสตร์และความเชื่อมโยงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของอาณาประชาราษฎร์ ชาวบ้านไม่ได้เข้ามาอยู่หลังปีพ.ศ. 2497ครับท่านแต่พื้นที่ดังกล่าวมีชุมชนมีหมู่บ้านตั้งรกรากฐานทำหากินมานาน ครับท่านเกาะสมุยก็เช่นกันครับท่านเดิมก็เป็นแหล่งที่ทำมาหากินเป็นเมืองท่ามีวิถีชีวิตของชุมชนมีการสัญจรไปมารกรากฐานและเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง3เกาะไม่ว่าจะเป็นเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่ามีความสัมพันธ์ทางเครือญาติ พี่น้องครอบครัวอย่างที่กับผมได้กล่าวไปครับท่านประธานเพื่อแสดงให้เห็นว่าพื้นที่เกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่านั้นมีประวัติศาสตร์ยาวนานมาเป็นร้อยร้อยปีตามที่ปรากฏหลักฐานหรืออาจมากกว่านั้น กับผมเองเป็นคนในพื้นที่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เริ่มตั้งแต่ท้องถิ่นจังหวัดจนกระทั่งได้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้ามาทำงานในรัฐสภาแห่งนี้การออกกฎกระทรวงฉบับ ที่ 13 ปีพ.ศ. 2537 มากำหนดหลักเกณฑ์ในการออกโฉนดที่ดินโดยข้อ 14 วงเล็บ 3 ของกฎกระทรวงมิให้ออกโฉนดที่ดินสำหรับที่เกาะ ซึ่งไม่มีหลักฐานการแจ้งครอบครองที่ดินกระทบถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะ ในเรื่องของวิถีชีวิตและการประกอบอาชีพเช่นการใช้ที่ดินทำหากินอย่างถูกต้องตามกฎหมายการส่งต่อเป็นมรดกอย่างเป็นรูปธรรมให้กับทายาท การสร้างรายได้และธุรกิจในทางเศรษฐกิจเพื่อหล่อเลี้ยงครอบครัวเกิดการวิพาทระหว่างประชาชนในเรื่องพื้นที่กับหน่วยงานของรัฐครับท่าน ผลกระทบของกฎกระทรวงฉบับที่ 43 ปีพุทธศักราช 2537 ยังเป็นกฎหมายที่ออกโดยฝ่ายบริหารในการกำหนดรูปแบบหลักเกณฑ์และเอกสารสิทธิ์โดยอาศัยอำนาจพระบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินเกือบ 30 ปีเต็มแล้วครับท่าน กฎหมายนั้นกำเนิดพร้อมกับควบคู่กับวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ต้องการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมกฎหมายที่บังคับใช้ ซึ่งกฎหมายย่อมควรเปลี่ยนแปลงตามขนาดสังคมของประชากรที่คู่ขนานกับสภาพความเป็นจริงของปัญหาที่สลับซับซ้อนมากขึ้นครับท่านกฎกระทรวงฉบับ ที่ 43 ปีพ.ศ. 2537 เป็นการกำหนดสิทธิ์ในที่ดินของประชาชนและขัดต่อประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 59 ทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดินรัฐยังคงให้การรับรองสิทธิของผู้ครอบครองที่ดินมาก่อนประมวลกฎหมายที่ดินโดยไม่ได้แจ้งการครอบครองสค1ตามมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติกฎหมายที่ดินปีพ.ศ. 2497 ที่เปิดโอกาสให้รับเอกสารสิทธิที่ดินภายใต้หลักเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนดครับ แต่กฎกระทรวง ฉบับที่ 13 ปี 2537 ข้อ 14 วงเล็บ 3 ซึ่งออกโดยอาศัยตามมาตรา 6 มาตรา 9 และมาตรา 15 แห่งพระบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินปี 2497 และมาตรา 59 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินปี 2497 ไม่ได้รับรองสิทธิของประชาชนซึ่งครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินมาก่อนประมวลกฎหมายที่ดินโดยไม่ได้แจ้งการครอบครองที่ดินกับผมเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขต2จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่เกาะครับได้แก่อำเภอเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่าในการเสนอญัตติเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรมีมติแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวงฉบับที่ 13 พุทธศักราชปี 2537 ออกตามความในพระบัญญัติใช้ประมวลกฎหมายที่ดินปีพ.ศ. 2497 ข้อ 14 วงเล็บ 3 ให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนการประกอบอาชีพการลงทุนการสร้างรายได้เพื่อเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวพี่น้องประชาชน ทั้งนี้เพื่อแก้ไขกฎกระทรวง ฉบับที่ 13 ปีพ.ศ. 2537 ข้อ 14 วงเล็บ 3 ให้สอดคล้องกับมาตรา 59 ทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดินและเจตนาของกฎหมายที่ดินโดยเปิดโอกาสให้ผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินก่อนประมวลกฎหมายที่ดินปี 2497 ได้พิสูจน์สิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ของตน จากหลักฐานการเข้าครอบครอง และการทำมาหากินเช่น ในพื้นที่เกาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกมะพร้าวในที่ดินทำกินประชาชนปลูกมาเกือบ100 ปีแล้วครับท่านก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสหรือภาพถ่ายเพราะว่ากฎกระทรวง 13 ปี 2537 ข้อ 14 วงเล็บ 3 ที่ดินที่จะออกโฉนดลักษณะที่ดินที่ประชาชนครอบครองและทำประโยชน์แล้วและเป็นที่ดินที่สามารถออกโฉนดได้ตามกฎหมายแต่ไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์สำหรับที่ดินในพื้นที่เกาะที่ไม่มีหลักฐานแจ้งการครอบครองที่ดิน ท่านประธานครับ ควรเพิ่มเติมข้อความในกฎกระทรวงฉบับที่ 13 ปีพ.ศ. 2537 ข้อ 14 วงเล็บ 3 ให้ยกเว้นที่ดิน ที่ไม่ได้แจ้งการครอบครองแต่สามารถพิสูจน์สิทธิการครอบครองได้ครับ จากการที่ผมได้เรียนท่านประธานได้ทราบถึงความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ที่กับผมรับผิดชอบและประชาชนในเขตพื้นที่เกาะทั่วประเทศกับผมขอเสนอท่านประธานเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรมีมติแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาศึกษาการปรับปรุงแก้ไขกฎกระทรวงฉบับที่ 43 พุทธศักราชปี 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินปี 2497 ข้อ 14 วงเล็บ 3 ด้วยครับท่านประธานสุดท้ายนี้กับผมต้องขอขอบพระคุณท่านประธานผ่านไปยังเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องผ่านไปยังผู้ที่ได้ทำการวิจัยเชิงวิชาการที่เกี่ยวข้องและเล็งเห็นถึงประเด็นความสำคัญทุกร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องกฎกระทรวง ฉบับที่ 13 ของประชาชนด้วยครับท่านขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณมากครับ
ครับต่อไปก็เชิญ